สำหรับท่านที่กำลังมองหารถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกไปใช้งานนะครับสวัสดีครับผมยะนะครับก็วันนี้เนี่ยขอนำเสนอรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกนะฮะเป็นรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกขนาดเล็กนะครับรุ่น Ultra หนึ่งจุดสอง นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกขนาดเล็กนะครับซึ่งสามารถเนี่ยที่จะใช้ในการบรรทุกได้นะซึ่งตัวขนาดกระบะนะครับมีความยาวเนี่ยเมตรยี่สิบเซนนะครับความยาวความความยาวภายในนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ปึ๊บ เอ่อเมตร ประมาณเมตรเมตรสิบเจ็ดเซนนะครับส่วนความกว้างนะคือเมตรก็คือหกสิบเซนนะครับความกว้างนะครับส่วนความยาวภายในคือเมตรสิบเจ็ดเซนซึ่งอันเนี้ยก็เหมาะสำหรับใช้ในการบรรทุกนะฮะแล้วก็ใช้เพื่อการโดยสารได้นะครับก็สามารถที่จะนั่งโดยสารได้นะครับถึงสามตอนเลยนะครับคือหนึ่ง สองแล้วก็ตอนตอนที่สามนะครับแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยจะใช้เพื่อการบรรทุกจริงๆเนี่ยลูกค้าก็อาจจะถอด ตอนสุดท้ายออกนะครับแบบนี้นะฮะก็จะกลายเป็นรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกเต็มรูปแบบเลยนะแล้วก็กระบะด้านท้ายก็ยังสามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้ นะครับตัว อันต้านะครับรถอันต้า หนึ่งจุดสอง เนี่ยขนาดมอเตอร์นะครับจะอยู่ที่แปดร้อยวัตต์ตรงปกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ากำลังของมอเตอร์เนี่ยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับและด้วยโครงสร้างของรถอันต้านะครับอย่างที่เราเคยแจ้งนะครับเราจะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงใช้งานทนทานนะครับแต่ ตอนนี้นะครับก็แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบชนิดตะกั่วกรดนะครับสี่สิบแปดโวลต์ ยี่สิบแอมป์อาวร์ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยให้เป็นชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตได้ นะแล้วก็ถ้าต้องการขับให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะก็สามารถเปลี่ยนแบตให้เป็นขนาดหกสิบโวลต์ก็ได้นะครับก็จะทำให้รถมีกำลังในการบรรทุกมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถขับขี่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็คือขนาดของกระบะบรรทุกนะครับซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับในธุรกิจขนาดเล็กเพื่อใช้ขนถ่ายสินค้านะครับหรือใช้ในตลาดซึ่งจริงๆเราอยู่ใกล้ตลาดสี่มุมเมืองนะครับลูกค้าก็จะใช้ขนผักขนผลไม้นะครับหรือของต่างๆได้แบบสบายแบบคล่องตัวเลยนะแล้วก็ตัวเนี้ยจะมีเกียร์ slow ด้วยสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ทางด้านโซนที่เป็นภูเขานะครับอาจจะอยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะฮะก็ไม่ต้องกังวลเนอะว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยรถจะขึ้นเขาได้ไหมขึ้นได้แน่ๆครับเพราะว่าเรามีระบบเกียร์ slow นะครับถ้าเรามีการบรรทุกนะครับสินค้าเนี่ยขึ้นภูเขาเนี่ยเราเพียงแต่ดึงเข้าเกียร์ slow ง่ายๆเท่านี้เองนะครับรถก็จะเข้าสู่ระบบเกียร์ slow เกียร์ slow เข้าเปรียบเหมือนการเข้าเกียร์หนึ่งนะครับมันเป็นการทดเฟืองนะครับทำให้รถมีกำลังในการขับขี่นะครับแต่จะไม่มีความเร็วในการขับขี่นะฮะซึ่งอันเนี้ยเราก็จะมี การเอ่อมีไฟหน้านะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับจะมีสาม speed คือ low อ่า medium แล้วก็ high นะครับ แล้วก็เกียร์เดินหน้า เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็แตรนะครับ ซึ่ง สามล้อไฟฟ้า Ultra หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็เป็นรถที่ดูแลง่ายๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยท่านใดที่สนใจเนี่ยที่จะใช้เพื่อเอ่อ ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องของน้ำมันเอ่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าท่านเลือกใช้รถสามล้อไฟฟ้าคุณภาพดีนะครับ ความโครงสร้างแข็งแรงเนี่ยท่านก็ใช้ได้แบบยาวนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ultra หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นครับ สวัสดีครับ